เมื่อุ้งไค่์วิดอวประเทศลายต้องตักการละวันที่สามสิบเอ็ดนเจ็ดปีคริสสง์งเหงส่าวสี่ค่ะมเมื่อได้เข้าขับประตงเงาลายนาซิป,ปังตึกจุ้มสิใจดูบอมอ่านนั้นก็โคเขียววันให้เอาเหงี่ยสึกแสดสอกเต้าเก้าของเสียวขึ้นสิดใดเมื่อว่าตีนนาาเลยว่าจามไหมเมื่อวานนั วันที่30ปีหน้าหลไรวงกลางวันจิ้งเรซ้ายหมุนเตียบสี่องตีกัาเดียวนำกัดของโคเขียวจุ๋มันให้หาลองตั้งเสเด็จไดเดกใดอันนี้ลายเห็ดซิโคเขียววันให้เมื่อจุงยิบกองกันงเดินจึงได้ลุกขึ้นมาตึกหิมวันหิมมึง สิ่งวันให้ซ้ำลุกขึ้นมาติกซิกโคลไยของเสียพินิไใดปอดจางสิ่งวันให้เป็นกว่าสิ่งขับจางหรืออาบนั้นก็เปิ้นทิ้งกุมกำเปลี่ยนดีเย,ยี่ยาดีงามก็เป็นไรปีน้เฮาว่าวงกลางชายหมุนเลวันจิงเกวเียบสีปกเกยาเฮียสังเล เดี๋ยวป่ไลดยทีไลายต,ายตังผ่านยากันห้ะคู่กันอยู่ว่โคนไรอยู่ดีละย้อนสังลาเนียก็ไร้ปนดีละว่าจุ่มวันให้โคเขียวอันเป็นควันเต้าตะปองจุปล่อยผู้จอบข่าวใช้หลับเขาอันเป็นฮิยุคิยาเจ้าน้าที่เอาข่าวไว้ซิคไรตรงหนึ่งที่ถือกว่าดีละ เจอไงก็ลานอีปันโคเขียวตีนั่นเอ,เออตีนั่นเออวาไลเออมวาไลเออเห็นเหี้ยงสิค,คลายนี่กันหรือโคเขียวก่นโทรมาผ่าเน่ากันก็พึ่งปัง๊บเมื่อว่าไปสีป่ปปปีดอ,อนไหนวงดังสิค,คลายเลยซิคโคเขียวอันเป็นได้ทุกปปปอันจะว่า ลาสิเลปางติกป้อนห้องเปิ้นลูกขีวานิหิมมึงอ่ําจะว่าได้ดีควรเฮียงหาหลากหลายก็ได้พร้อมกันจุ่มมันให้ได้หลากลายไว้เวมอเห็นว่า64ถึงมายามเดียว60ปีองนี้พดีอันคนมใต้ไลอันเขาเฮ็ดอชจ,จากนันเขามาน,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 นีีอเฮาลพีด,ดีจุมนให mี hàng lài là này cả anh này bay qua mông kỳ hoạt hình qua mông thái bay màn ha dù bay sít tây hay cũng có đáp lại lắm điều có bảo là chung khô kiểu anh sửa tiền hồ bảo lóng này là cái bò bảo này mới là mắt giờ không เนี่กันใครทัดสางกันปีดอกก็ี่ได้หันว่าเสียนป้ายลอยจากมือยายจำหูเลือนอี่้จำมาอ,อุดเนื้อออนไลน์พิ่ยอย้อนมาคู่เขียวในมันอ่ะเหมือนซึกเกียจีวันมึงเลยอ่ะเหมือนสึกใตได้เดยกอบคูแผ่นนิ่งจะได้เ,เขาติดถึงแล้ว 9. เก่ากันเอเออเยี่ยวก็ขัง กูเจ้าคือเจอหนอีนะมืงโฮมดูเมียนมายิบกองกลางเสต่อสู่ดิโดตาก็ตามเ,เมื่อใดก็ว่ากัผู้เขียสนสมิงตาเชวได้ให้เ,เหป็นการปองู่เปีนว่าขวัญต่อไปอันนี้จุดหมาให้สไดใจขาคเาอันเชื่ออย่างเดียวมันสมิ่นทังไหนนี่พีน้องเขา บ่อายหุ่มหางดีว่ามันโคเขียวเออมันโคเขียวเออเอาลองตมันสิักเําใจกันซะโยจุมันให้เป็นไว้ิอีจุมันให้ปายตายีเสียงดีคนสิอําดนังกันเียนถูเียนทาด้เฮามีักีาปนวดีโอยรู้ก่อนว่าปายตายย้อนูกะ ตีจีรันไฟใหม่อ่าต้นดอนไล่เฉลี่ยเขาห้ำตายแบบน้ำว้ข่มปลาอนสิวิงที่ด้ก็ได้จ้วงกันพอที่ตามเขาอันการเมืองกูก็ดลืมีลยวก็สิทต้กาโปเดียบปืนโหขึ้นก็เป็นเขาวกาสินันเดนลืมอ่ะก็ยอมมันนะปองสูนังกันอันตายก็มันตายกว่าชแล้วเออมันเเกิดออกมานะสิ่งตรงได้ทรรมา วันห้เดยวาใช่ไหมอีกันอันมาหาหรือลำรวยตาติตาเตียนปัจจันหลายๆองค์ที่มาได้เป็นเก้ยวขวงตัว่มาได้เป็นนท่กวันจริงสรายหมุนกุนเฮงจะไห้ฮพี่น่ข้างานเขามาในก็รอดเลยนเนนนอกันเฮียมาเจ้าวามาคูปเขีวไปรอเลยกัน จุ่มวันให้ได้เพลเินใจทนโทรเอานาอกเฮ้มาป้องจะได้ขึ้นติ๊กป้องจ่วนดูป้อมซ้ำอยู่ด้านหลงังจะได้ไปได้ไปสองปล่อยกันก็ในได้อยู่ใกล้ๆให้ปล่อยมาเยี่ยก็ก้อนเรียนขึ้นหลอดลันพอดีตายนัอันขึ้นหลอดสมิ่นโคเขียวปีนองทั้งหลายเองอเอาลายเขาปีนอนนนงอนเนีมันพอห่างดีกาตีมาลันในีจุ่มบานให้สิตรายกาปอเดเนี่ยซึ้งวันให้ xin tay cầm vòng sáng lắm sáng lắm chung bàn hay Đập chung mừng hạt chung bàn hay Đập chung bỏ bỏ sơ sơ chứ khảo con năm nay quân mừng tạm phải chứ lên suốt này khảo hoàng mà chung mày tay hoàn mừng lấy khó này cô ạ à. quê gà bò khả mà thật hoàng thật tuê ้大户ปีนี้ไปวนกันบบัพปงเงินดังไต้หวันมึงเลยขอเอ้ก็ในเรื่อตัวการ,ปรเป็ี่ยนตับสิ่ของได้หวันมึงเลยขอสุดต้มมอให้ตัวไตหมอติดไตหมอเปกินคน,นมึงได้มอเอาขี้กลางขี้เหงยนยามไทยมีน้ำตัดกันได้ไหาเป็ี่ยนสิ่งใดอะไรเหมอะก,ก,นกันไดคุยดิ เสียลายเข้าสันบุ๋มวันบุญนายเขาในขะดังหกสิบปีที่เดียวว่ะตายก็คือตายตายสิมาสาวติดต่อตายตายต่อเตี้ยมตายออะหามาเทียมกาเออปีน้องเท่าไหร่อันนี้ฮะเพราะว่าติดตายตดอตายได้เขาสั่งปีที่ไหนเพราะว่าเฉลี่ยเขาว่าโ่กังฮะคนยำตายดีนั่นดีนห่นฮะพัดตักเสียงอ่ะพัดเที่ยงเยอะก็มีแต่เดียวคือ mừng tay ăn vào lần bên họ cáo này có đàn viết biết bà trên này khá lây chi chết chí chi tiền không viên nằm dạ đến là hả? đoàn khiếu và mừng cụt bên đây này quả cam tôi tôi này có cam viên viên áo đi bằng đi biên tiền hạ ngân ngài án bài mỹ ăn theo à lèn xe đặc xích tay khô khiếu đẹp không khá lây nơi cú viên อัไอาเมันหาว่าเป็นตึกเลยมันเที่ยงอินเขาจะมีกาอยู่ดีละมาอยู่รอมโคไลพอมาอยู่รอมโคไลก็มาอยู่ดีๆก็ปีนองกันนี่ก็มาติกกันเห้สัมมาหมังนกันนี่ยังเอออะไรฮะนะ่ะพอ่ามาหาโคลาลก็สมาหลนโนดกันหล้วกกันตายอ่ะ อันนั้นก็มันมาจากสิโลเลปองจู่ป้อมยืมไรเป็นคนนี่ยังขอสิบข้เขียวเขาเออเป็นขนาดที่อันนี้ก็ว่ากันมีดอนอะไรลองเทม,มาเนี่ยเจ้าวุ่นออกลูกของเจา้าบางผ้าก็กว่าเอาเมยอยู่นอกห้องน่ะเอาเอาเปืนก,นก,นนนกน็ไปมามีดานให้ในพี่ยมีดนอ,อนเอาบนเลยเอญีปุ่นน่ะจอมึงอาบุญพรนเฉลยลงตีนจอนมีดนอ,อนน่ะออกห้องเขา กองวันให้หนึ่งจองหนึ่งเราหพี่ดาวเขาวรได้ว่าเอาดีแล้วมากองต้องเรือนเขาไล่มาไในเป็นปันหลายหที่นี่กอในเลยเขาก็เลยเฮ็ดป็นการเพื่อนรุ่มรุ่มอยากให้ตายก็ใครติ่อกตืีนแต่นเยน่ควัเต้าก็นตืีนแต่นเป็นตะปีโจในแอพเพียนสีเจจ่อมกบ่าเขาอย่างวันให้ได้กวงปูกวงปลาอ่ำหัวมันเฮีดีสังดีีฮะ เออเหมือนคนดุยน้ำเยอะกว่าหมันผังฮะลุยก็ลดุยมาลุยก็ลดุยมาไวาเฮียงอุณหภูวยตีมาไล่นั่เน,าาานเลยเออในกรมภาษานี่สั่งเลี้ยงในวิดออีโอมาที่ว่าเงาไลาอันจุยยิบกองกังเดอร์มือห่มดุมอันเขาเขาว่าเจ้าคือในคนลุกขึ้นหิมวานหิมเมืองอ่ะจุบันให้สำลุกขึ้นมาสิตึกใจดดได้เพียวได้อ่ะวันเดียวกุยในสมมา เด็กสีทีก็เหม๋ยววงกลางวันจริงเลยใายหมดใครกลนวไมยจุม่มปรจันใครถามจุ่มวันให้โคเขียวป้อมมีสิคลยไยมีอาซีพอะไรโคเขียวในโก,โกนึงนลยไม่ได้ปล่อยไว้าวา่ครับฮะเจอพันจุ่มวานาัมวานให้าาจาาเจอพันหม่องนกเขียว โรเขียวโตนึงก็เปิดเอาไว้ให้หนึ่งองมันเมื่อไหร่ก็มนป่อยไปยอนมันมีโคไลเลยมันมีดีใจกินป้อมมีโคไล่เามีโกเขียวกวยป้อนไหนเด็ปิ้นหนึ่งลองเนี่ยอนไรเด้เขาดึนหลับเลยไออย่างนั้นเนียนลงมาให้ใส่ใจกรีใส่ใจก็รีบพี่เนาบรหาระไเสื้อเทียนก็เปลี่ยสิบเปลี่ยนเยอคุณเสียงคือได้ว่น้ก็เจ็ดสิบปเลยนะอายุสากะโลเปาโลสุดจึงนี้ก็เฮีดยบกว่าเรได้กินกันอะไรเขาเรว่อะไรกันละ เออกุยก,กนันโรงแรมผูกหมือนูบนายเสือหันจันทร์บาดใจสมมติเลูกหลานคนเมืงไทยคืออะไรโคเขียวเนะน,นี่ยหลีเนฮะ็ดรูเนี่ยชื่อคือเขาฝ่ายเฮ็ดการณ์มันผูกเขียนเฮ็ดเป็นขควนเต้าเบิ่งขึ้นตึกขึ้นได้ไรยังไงคุณเสียงคือไต้ปากผ้าซื้อเทียนไรเงินไรคำไรจ้องเหมืนเป็นมาปัน่นั่ะเสือหันต,ตั้งตายรู้ตา,ายได้ไรเออเออมันเปลี่ยนเองนะ อันนี้ก็เงาลายคู่เขียวอันตัวผ้าอ่ำตัวมืออ่ำตัวผพวยนนีอ่ตัวเงาลายอ่ำตัวอะไรลับหูลับตายปัดเทียบเป็นการบุน็ดที่กก่ไปพอหลานําเสนอว่าจงคู่เขียวอันนี้ยกดับปีน้อนูขอที่หนึ่งลองปังปิบวงการใส่หมนวันจริงสี่องตีจแงหวันมือว่าวันที่สามสิบเนี่ยเสริมสช่ไ้เข้าคมามโดยหมาเสอง khẩu máy hàng đồ có đăng đăng sức mạnh, áo hàng đục đăng đăng yarn sì mùng đa và đăng quả phái <laughs> nhà đập cầu cạn, cầm phong hào cù cạn, lấy video này ham gắn giam mây, giống giống video khác thì là video yoga khiếp hành, màn tài và lông ma จอมขางกาหลงเรื่องอะยก็ยไพ่สมัยคือคำพองอาหารก็โหมันอะลายคำพองอาหารขามันอะลายคำพองอาตา,าตายคำกาตีนั้นหนมันตกซุ่มหนำไม่ตายห้าสิบใบหมั8เปียกสิบอันขีดรถขีกาเฮียงสึกอันลูกดังต่างยานอันกว่าเทียมลายเสืยหน้นาสามบาท เออเนี่ยบริเวนข่าวคิดทิดมีเดียฮะข่าวเมืองมาถ้าข่าวแล้วมึงได้ถ้าข่าวละลายติข่าวนี้สักสี่ลังถังจะมาดีข่ามาลงน่ะเอ้ยสั่งในมันไม่ซุ่มหนักมกนาถปิดดอกเอาว่าคู่อยู่ว่ะเฉลี่ยเขากู้ก้ารเขาอยู่เสียดาสายตั้งเสด็จเปิดมุกตึกเตียนคำทีละติดขัดจะใจขี่ก้าหยอบโย่หยอบโยก็ตายกระดอนโย่ไงเท่ากว่าเทียมเพียงลาชิววันนั่นตาเจ็ดขีลาชิวุ่เลยก็ล่ะ ก็ไหาขี้กากว่าเป็นก็เปิลสักหรอกผมได้ฟังแล้วล่ะเอออันดีตัวเนี่ยอันตันลงกาเอียขุดขุยเนื้อกาเนี่ยนั่นผลิตตัวไปนะอยู่ดีเสียนไปว่ากูเฟซบุ๊กกวยกันอะไรมหดอัดมึงแค่นันนอนขุดขุยเนื้อกาไายสมัยกาหน่ะวินาห์กว่าจอมข้างกานล่วก็ปีเจอเหยอกย่อยกวย Anh ấy nói lý tuổi vầy Quê gà chứ anh siêu năn, bài đẹp Mơ wa này, chim tay này lại tập tưng kháu năn Sức mạnh hụt xìm lấy khứng. Quê gà thì lấy khưng, khưng bái, anh gì quá Anh Vinh quang hướng mình có Mơ năng cố gắng xí ta có béo đây. มันก็ได้เดข้าใจสิ่งเดียวกันเขียู่ขี้ามาห่างเข้ามาเตีหูกันอยู่กันก็กลั่นเขาลาเชียวปักไม่เขามองลล้ว่าตายย้อมหูหินกูกลั่น้เป็นการล่างคับตายปุ๊บพังปั๊บเกาข้างดิ้นบันหันหลองรู้ได้เออคขาพองสมูโกกูางหมอตายกับกองยิ้มเขาม้าใจตายเหมือนกันมาเป็นมังมาเป็นกกูางปีนอันไหน ลาเซียมันปังมันปิงปิ่นวิ่งหลงหม้สองในสินไดวัดเน,นะ่งอเาเท้าขาดตึงสึกลาเซียว,วิ่งลาเซียตายกันให่ว่าวตายล่ะเออเวน่ามาในกูกางพอดีเสียงกันตั้งกังงนั้นเลยอันไก็มาตออไห่ใครนี้พี่น้อเข้าขาทะเลู้หันมาเงาลายซึกมานั่น Bình xa mà quang hư mình lệ tập tương bày đẹp xí ta Quê gà chém này sắm thêm lại viên đau... khiếu... là... và có Dòng bẹt tài này đàn tay khô Áo lung gang là มันดันลงการน,นั่นแหะพี่น้องเาว่าก็ตอยคำการน,นั่นแหะเออมันเป็นเชื่นัหนักเสียนดังอะไรผู้หันเล่าเข่าลงไม่ได้ว่าลูกดังต่างยานเสด็จมุงนาบดังลาศิวปวดตังตายหาซิปบาดเปียดซิปเคียงสามป่าไปาตีเหลือได้เลี้ยงหรือรอดหรือมูอ่านเป็นธรรมะลงได้ดูตายเขนานั่นัะกาเขนาหน,นัะ อะไรก็ตรงตับกินเอาเขาเนี่ยหวไม้สองสืบทีาา่ได,ด้เขาทำมาโดยไม้สามในยากาลวงสื่อเทียนเพระาะว่าเทียนในโบวินไพ่ได้หพ่สุดนะกวยกาในอดีตเขาเขียวว่าให้สือเทียนมีจีกุน้นหำจะจีไพ่อันไพ่ได้ไมหไพลรางว่าปอปอบสุดย้อนมาปอบปอบสุดๆในเกาการ่างเขามือ่อถุก เทียวแบบเคขึอนของไหยก็ลง,ส,งลสื่อเทียนวิญลาเซียวยอกเยอยมเมื่อไรก็อันไหนก็เวิญข่าวลือหลังเหมือนกันเก่ากลระมือถุกมือหย่ามือสอกมือเตามือคน,นเหมือนเจ้าสื่อเทียนดีนลาเซียวนี่แห่งปีใจยอดอันไหนหาซื้อได้ ตีเอาวังห้าตีเอาเมืองห้าผู้ร่ำผู้เลี้ยงห้ากล้วยกาขึ้นสมากัอยู่ในเวียงสมาอยู่จอมมันเฮ็ดก็มันกล้ยอาจจะสื้อเทียนหรมันก็เตียง์เลี้ยงอยู่มันก็เหมืียงนั่นกับเฮ็ดปีมานมาซาสองปีเนี่ยหรอไหนมันก็ยามมียามป้อมหมอป้อมมอสวดเท่าเี่เฮ็ดคืออยู่ไรนะก็หมอป้อมมอสวดได้มีเฮือนถึงในเวียงลาเศยวเออเนี่ยนะ quay gà khơi gió này vẫn đổ quấy mà khơi này cả đúng bàn hay cho mừng này và cái giá may trái ha à này cả đúng không ạ tí hết bàn mày mà đi hết bàn thế họ để hát quá hết cô càng nhiều tiếng vậy mình là xỉu nhá họ đi hết bàn ờ ăn này ngao lai เครื่องของเจ้านะยายก,ก้าหลงซื้อ่องอ่าซื้อเทียนตีลาเซียวนั่นเกากลางย่ำยอกย,ย้อยเมื่อนั้เป็นข่าวออกมาแลยมีสักสิรบล้านเนาะเช็คฟังฮาวีดีโอเจ้าซื้อเทียนนีนว่าใช่อ่าเครื่อนเก่าเนี่ยม,มันมีหลายหลังเนี่ยเจ้าว่ามีตีลาเซียวไปตุนตีกอมีอ่ะเดีเ๋ยวว่าใช่ไหม ดียันอคุณเนปิโมีมั้วล่ะตีลาเซียวได้ก็ย่อมันแหล่ะตัวเสืเทียนในวันนั้นย่อขึ้นมีหลายปีดอกน้หลเออจุงกักของลูกขึ้นจะได้พื้นกันขึ้นห้าพื้นมานห้าพื้นมอขุงเขาห้าอา่านบอนกง็งยนิง่งฮะโหลเปาโล,าลสวดฮะเขาเลี้ยงออกเลี้ยงหะหวัวไ้เวกา้า คืนเจ้าข uh, um, ้านายก้าลงได้กวยเออยุ่มยามมาเจ้าด eh, ah, right <am> ิ่ม่ทําหามเพื่อนนึงก็อะแลแปลงของบ่ Homeless ยุ่มยามมาเจ้าดิ่มผ่านเพื่อนนึงก็เต็ม빈คนผ่านนึงก็ยุ่มยามมันมีทางไล่หลับปีดอกทางหลายเอออันนี้ก็ตีว่ามองใจก็จ้างว่ามองใจซ้ําหลุมมอกหม้อซั่วได้อยู่ที่แล้วอะไรแจ้ khơi nấm cà pin, băng sang bên kia này, bà nói là mưu luôn này, lai siêu ụm, lai còn sang bên cả, này, cũng đi video ấy mất, à, bà trong tạp mc của bản hèn phạc che bình phì loài cảnh, bắt đầu ngày lại là mường tây, đang lạp quả sáu mươi hộp